เรามาว่าต่อกันด้วยเรื่องห้องนอนนะครับ ห้องนอนเนี่ย ถ้าในห้องภายในห้องนอนเนี่ยส่วนมากเนี่ยครับเราจะมีมุมเสาต่างๆเนาะ ทีนี้เราก็ต้องดูว่า เตียงเราอยู่ตรงไหน สมมุตินะครับผมเขียนเตียงฝั่งนี้ นะครับ มุมเสาตรงนี้ทางฮวงจุ้ยเขาว่าไม่ดีเพราะมันจะทำให้ ผู้ที่พักอาศัย ในนี้ นะครับ ป่วย มันยังไงถึงป่วยอันนี้ผมก็ไม่ทราบแต่ถ้ามุมเสาทะแยง โดน จุดไหนของร่างกายนะครับ ก็จะป่วยตรงนั้นวิธีการแก้ง่ายคือ ซื้อ เนี่ยครับ ฟองน้ำกันกระแทกของเด็กครับที่เป็นเส้นๆนะ ที่เป็นเส้นๆเดี๋ยวผมเขียนก่อนเขียนยังไงวะ เป็นฉาก มันจะเป็นนวมครับ นี่แล้วก็ฉากนี้ นะครับมันจะเป็นนวมเป็นเส้นๆยาวๆ เอาไว้ มุมของเสา ให้สูงเท่ากับหัวเตียง หรือเราจะทำทั้งเสาเลยก็ได้จนถึงฝ้าเลยก็ได้นะครับ นี่คือวิธีการกันแต่ในมุมมองของผมที่คิดได้ทางสถาปัตย์ก็คือผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของ อุบัติเหตุแล้วก็เป็น dead space ด้วยครับเพราะว่า พอการจัดวางเฟอร์นิเจอร์แล้วมันมีเสาเนี่ย มันก็จะวางเฟอร์นิเจอร์ยากขึ้นนะครับ ต่อมา ตำแหน่งประตูนะครับประตูสมมุติ ประตูห้องนอนเนี่ยเรามักจะเปิดเข้าอยู่แล้วนะครับ ถ้าประตูตรง กับตำแหน่งของผู้นอน ก็เหมือนกันเป็นเรื่องของสุขภาพ นะครับ นี่ก็จะขาดตรงไหนตรงนั้นก็จะป่วย นะครับ วิธีแก้ปัญหาไม่ยากเลยครับแล้วก็ไม่ได้แพงมาก เวลาคุณนอนคุณปิดประตูถูกต้องไหมครับ คุณซื้อผ้าม่านธรรมดาเนี่ยครับขึง ขวางประตูเลย แล้วก็ ปิด ประตูเสร็จก็ปิดผ้าม่านนี้ทับทั้งบานนะครับ เวลาที่เราอยู่ห้องหรือเวลาที่เรานอน นะครับ โอเคไหมครับไม่ได้แพง แล้วก็ไม่ต้องมีอะไรมาปรับมาแก้อะไรมากมายนะครับ ต่อมา ตำแหน่งของผู้นอนสมควรจะอยู่ตรงไหนของห้องนอน นะครับ ห้องนอนเนี่ย จะมีตำแหน่งอยู่สองฝั่งก็คือมังกรนะครับอย่างที่เราเคยเกริ่นไว้ละ มังกรกับเสือ มังกรคือใครคือผู้ชายเสือคือผู้หญิง นะครับ ถ้า หันหน้าบ้านออกทางนี้นะครับหน้าบ้าน ผู้ชาย จะต้องอยู่ฝั่งมังกรก็คือหันหัวไปทางนี้ นะครับ ผู้หญิง โสด หันหัวไปทางนี้ย้ำนะครับผู้หญิงโสดหันหัวไปฝั่งเสือ ผู้ชายโสด โสดหรือไม่โสด ก็หันไปทางฝั่งมังกร นะครับ และ ถ้าเป็นคู่สามีภรรยาทำยังไง คู่สามีภรรยา ก็ หันไปฝั่ง มังกร นะครับหันไปฝั่งมังกรเหมือนกัน จะหันได้สองฝั่งนะก็คือฝั่งเสือกับฝั่งมังกรทีนี้ ต่อมา แม่ไม้ล่ะ แม่ไม้อ่ะ ถ้าแม่ไม้ อยากมีสามีใหม่ นะครับถ้าแม่ไม้อยากมีสามีใหม่ ก็ให้หันไปทางฝั่งเสือ ก็คือฝั่งนี้ แต่ ถ้าว่าชาตินี้คงไม่เอาอะไรละไม่สนใจผู้ชายละ ก็ให้หันไปฝั่งมังกร นะครับ จะหันฝั่งมังกรทีนี้ตำแหน่งของสามีภรรยา จะนอนข้างไหนนะครับ ภรรยา ให้นอนฝั่ง จะเรียกฝั่งอะไรฝั่งขวามือของสามี นะครับก็ อันนี้เป็น ภรรยา อันนี้เป็นสามี โอเคนะครับมีแค่นี้เองครับ แล้วผมถามกลับว่าสมมติมีคำถามกลับว่าทำไมอ่ะไม่หันหัวออกไปหน้าบ้าน หรือหลังบ้าน อ่ะ ตามศาสตร์แล้วก็บอกว่าหันมาหน้าบ้านเนี่ย มันจะทำให้นอนไม่หลับ หันไปหลังบ้านเป็นทิศคนตาย ก็ เกี่ยวกับการนอนไม่หลับแล้วก็ ฝันร้ายบ่อยๆนะครับ ถึงจะนอนหลับก็มีความรู้สึกว่านอนไม่อิ่มนะครับทั้งหันหัวออกหน้าบ้านหรือไปหลังบ้าน โอเคนะครับเรื่องห้องนอนก็จะมีประมาณนี้ ส่วน มีข้อสงสัยยังไงเหมือนเดิม คอมเมนต์มา เขียนแบบส่งมาในคอมเมนต์ แล้วผมจะตอบกลับไป ให้ไวที่สุด ถ้าผมอยู่ บ้านนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ